สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองครับซึ่งครูเด่นก็มาสอนนักเรียนระดับชั้นป .2 นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับครูเด่นจะพานักเรียนไปดูเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงกับนาทีนั่นเองครับซึ่งถ้านักเรียนอยากรู้แล้วว่าครูเด่นจะมาสอนอะไรนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป .2 เล่ม 1 ครับไปที่หน้า 184 ได้เลยครับ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองครับซึ่งก็คือหัวข้อที่ 3 ครับเป็นการเปรียบเทียบระยะเวลาครับเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นนาทีนั่นเองซึ่งก่อนอื่นเลยครูเน่นขอทบทวนตรงนี้ให้นิดนึงครับว่า ขอดูพี่นกฮูกก่อนนะมาดูตรงนี้ครับพี่นกฮูกบอกว่าอะไรครับ ตะวันเนี่ยเริ่มอ่านหนังสือเวลา 19:15 น. 19:15 น.นะแล้วนักเรียนลองสังเกตครับว่าเป็นเวลาใดเวลาช่วงกลางคืนนั่นเองครับตะวันใช้เวลาอ่านหนังสือไป2ชั่วโมงด้วยกันตะวันเลิกอ่านหนังสือเวลาใดครับแล้วนักเรียนต้องทราบตรงนี้ก่อนว่า ถ้าครูเรียนดูนะมาดู 19 นาฬิกานักเรียนสังเกตเขาอ่านหนังสือไปเท่าไหร่2ชั่วโมงครับดังนั้นถ้าเป็นชั่วโมงนักเรียนทราบแล้วจากครั้งก่อนที่ครูเรียนสอนไปนะครับว่า2ชั่วโมงหมายความว่าเข็มสั้นของนักเรียนก็จะเดินไป2ช่องใหญ่นั่นเองครับซึ่งจาก 19 นาฬิกานักเรียนก็นับไปอีก2ก็จะกลายเป็น 20 นาฬิกากับ 21 นาฬิกานั่นเอง ดังนั้นเขาถามว่าตะวันเนี่ยเลิกอ่านหนังสือเวลาใดนักเรียนก็ตอบครับว่า เวลาใด 21 นาฬิกา กับอีกเท่าไหร่มันเปลี่ยนแค่ชั่วโมงนักเรียนนาทีไม่เปลี่ยนดังนั้น15นาทียังอยู่เหมือนเดิม21นาฬิกากับอีก15นาทีนั่นเองครับซึ่งถ้านักเรียนวาดเป็นนาฬิกาก็จะวาดได้แบบนี้นั่นเอง ถูกครับ นักเรียนมาดูครับตรงนี้ เข็มสั้นของนักเรียนจากเดิม 19 นาฬิกานะครับ 19 นักเรียนครับต้องเลยเที่ยงแน่ๆได้นักเรียนนับครับ12แล้ว13 14 15 16 17 18และ19นับไปกี่ช่อง7โอเคนะดังนั้นก็จะอยู่เข็มสั้นจะชี้ตรงกับเลขอะไรครับนักเรียนเลข7ซึ่งมันมีนาทีด้วยเข็มสั้นก็ต้องชี้ระหว่างเลข7กับเลข8นักเรียนก็วาดเลยครับ อยู่ระหว่างเลข7กับเลข8และ นาทีเท่าไหร่15 นาทีดังนั้น15 นาทีคือเท่าไหร่ครับเข็มยาวของนักเรียนต้องเดินไปแล้ว3ช่องใหญ่เก่งมากๆดังนั้นเข็มยาวของนักเรียนก็จะชี้ตรงกับเลข3นั่นเองแบบนี้เป็นเวลากลางคืนก็เลยอ่านว่า 19:15 น.และเขาบอกว่าตะวันเนี่ยอ่านหนังสือไปอีก2ชั่วโมงนักเรียนก็ดูเข็มสั้นเลยครับก็ต้องเลื่อนไปอีก2ช่องใหญ่จากเดิมชี้ระหว่างเลข7กับเลข8ไปเป็นเลข8กับระหว่างเลข8กับเลข9และระหว่างเลข9กับเลข10นั่นเองครับนักเรียนก็เลื่อนให้เรียบร้อย ชุบ เป็นแบบนี้นั่นเองครับซึ่งถ้าเรียนสังเกตนะครับว่านาทีของเราจะไม่เปลี่ยนถูกไหมเอ่ยโอเคนะเพราะมันเปลี่ยนแค่ชั่วโมงครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้นาฬิกาแบบนี้ออกมาซึ่งก็อ่านว่าเท่าไหร่ 21:15 น.นั่นเองครับไม่ยากใช่ไหมครับอันนี้เป็นการทบทวนเรื่องเดิมนะครับวันนี้อ่ะเมื่อตรงนี้จบปุ๊บมา ช่วยครูเน่นดูตรงนี้นิดนึงครับว่าวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะเวลาใดมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นั่นเองครับมาดูเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ เขาบอกว่าอะไรบ้างครับนิชาใช้ระยะเวลาทำอาหารไปเท่าไหร่50 นาที นิชาใช้ระยะเวลารีดผ้า45 นาทีดังนั้นลองตอบครูเน่นสิครับว่าถ้ามันเกิดการเปรียบเทียบนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่าตัวเลขใดมีค่ามากกว่ากันนั่นเองซึ่งตอบครูเน่นได้ไหมครับว่าระหว่างเจ้า50กับ45เนี่ยใครมีค่ามากกว่ากัน50ครับเก่งมากดังนั้นเนื่องจากนักเรียนทราบคำว่า50เนี่ย มากกว่า45ดังนั้นนักเรียนก็เลยตอบได้ว่าอะไรครับ ดังนั้นนิชาเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำอะไรทำอาหารมากกว่ารีดผ้าทำไมถึงทำอาหารมากกว่าเขาทำอาหารไป50นาทีรีดผ้าไป45นาทีดังนั้นก็เลยต้องตอบว่านิชาใช้ระยะเวลาทำอาหารมากกว่ารีดผ้านั่นเองโอเคไหมครับไม่น่ายากใช่ไหมเอ่ยไหนนักเรียนคนไหนทันบ้างยกมือครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยโอเคเนาะดังนั้นไม่ได้ยากอะไรนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตัวเลขว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันนั่นเองโอเคนะครับซึ่งข้อนี้ก็ชัดเจนว่า50เนี่ยมากกว่า45แน่ๆครับ ไม่ยากใช่ไหมครับงั้นครูนักเรียนขอพานักเรียนไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันครับมาดู เป็นตัวอย่างที่4ครับนักเรียนเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบระยะเวลาต่อไปนี้โดยใช้คำว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มากกว่า หรือน้อยกว่าไม่มีเท่ากันหรือว่าเท่ากับนะครับเอาแค่มากกว่ากับน้อยกว่าก็พอมาดูครับ70นาทีกับ80นาที โอ้โหนักเรียนต้องตอบครูนักเรียนได้แล้วนะครับว่าเจ้า70กับ80ใครมากกว่ากัน80มากกว่าดังนั้นถ้าครูเรียนขอเทียบ70กับ80ต้องตอบว่า70น้อยกว่านั่นเองครับซึ่งก็สัญลักษณ์น้อยกว่าก็เป็นแบบนี้ครับดังนั้นก็เลยตอบว่า70นาทีน้อยกว่า80นาทีนั่นเอง ทันไหมครับน่าจะไม่ยากเนาะโอเคงั้นไปต่อข้อข้างล่างครับข้อที่2 45นาทีกับ35นาทีนักเรียนก็ทำการเปรียบเทียบเจ้าตัวเลขพวกนี้เหมือนกันแต่เบื้องต้นให้นักเรียนดูหน่วยก่อนเลยครับมาดูโอเคนะถ้าเรียนสังเกตนะข้อเมื่อกี้ก็เหมือนกันครับ70นาที80นาทีหน่วยของเขาเป็นนาทีเหมือนกันดังนั้นนักเรียนสามารถเปรียบเทียบตัวเลขได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หน่วยของเขาไม่เหมือนกันเช่น1ชั่วโมงกับ50นาทีสมมุตินะครับ นี่1ชั่วโมงกับ50นาที นักเรียนก็ต้องไปเปลี่ยนเขาให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนและนักเรียนต้องทราบครับว่าเจ้า1ชั่วโมงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่60นาทีนั่นเองซึ่งเมื่อเป็นหน่วยนาทีแล้วนักเรียนก็นำตัวเลข60กับ50มาเปรียบเทียบกันแค่นั้นครับโอเคนะ ซึ่งข้อที่2ถ้านักเรียนสังเกตนะครับหน่วยของเขาจะเป็นนาทีเหมือนกันแล้วดังนั้นนักเรียนสามารถนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันได้เลย มีเท่าไหร่บ้างนะครับ45กับ35ซึ่งนักเรียนต้องทราบนะครับว่า45เนี่ยมากกว่า35ดังนั้นก็ต้องตอบว่าอะไรครับ45นาทีมากกว่า35นาทีนั่นเองก็ตอบตัวนี้ให้เรียบร้อยนั่นเองครับเป็นไงครับผ่านไปแล้ว2ข้อยากไหมเนี่ย ไม่ยากเนาะใครทันยกมือขึ้นสูงๆครับโอ้โหน่ารักมากดังนั้นตามที่ครูเรียนสอนได้ใช่ไหมครับว่า ถ้านักเรียนจะทำการเปรียบเทียบเวลาที่เป็นชั่วโมงหรือว่าเป็นนาทีเนี่ยให้นักเรียนดูหน่วยก่อนว่าหน่วยของเขาเป็นหน่วยเดียวกันหรือยังถ้าเป็นหน่วยเดียวกันแล้วเจ้าตัวเลขที่มากกว่าก็จะมีค่ามากกว่านั่นเองครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคนละหน่วยกันนักเรียนต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นหน่วยเดียวกันก่อนโดยจะต้องทราบครับว่า1ชั่วโมงมีค่าเท่ากับ60นาทีเก่งมากๆโอเคนะครับข้อนี้ผ่านไปแล้วไปต่ออีกหนึ่งหน้าครับมาดู ทีนี้มาดูสถานการณ์นี้บ้างครับนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ครับมีด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านซ้ายเขาบอกว่าวีระใช้ระยะเวลาเตะฟุตบอลไป1ชั่วโมงพอดีเลยนะ ด้านขวาครับ วีระคนเดิมเลยใช้ระยะเวลาทำการบ้าน2ชั่วโมงเอาละครับ นักเรียนดูหน่วยก่อน ชั่วโมงกับชั่วโมงหน่วยเดียวกันหรือยังครับหน่วยเดียวกันแล้วนั่นเองเมื่อเป็นหน่วยเดียวกันแล้วนักเรียนสามารถนำตัวเลขข้างหน้ามาเปรียบเทียบกันได้เลยก็คือ1ชั่วโมงกับ2ชั่วโมงนั้นตอบครูนักเรียนนิดนึงครับว่า2มากกว่า1นั่นเอง2มากกว่า1นะนักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยตอบว่าอะไรครับ วีระใช้ระยะเวลาในการทำอะไร2ชั่วโมงก็คือทำการบ้านนั่นเองดังนั้นเขียนตอบครับว่าวีระใช้ระยะเวลาทำการบ้านเป็นไงกว่า มากกว่าเตะฟุตบอลนั่นเองครับยากไหมเนี่ยไม่น่ายากใช่ไหมล่ะครับโอเคเนาะไม่ยากจริงๆด้วยงั้นครูเด่นขอไปต่อตัวอย่างที่5กันครับมาดูตัวอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบระยะเวลาต่อไปนี้ โดยใช้คำว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าโอเคนะครับมีแค่2คำนะดังนั้นนักเรียนต้องตอบให้ถูกครับว่าเจ้าตัวเลขที่เราเปรียบเทียบอยู่นั้นน่ะมันมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองมาดูข้อแรกครับเขาบอกว่าอะไร34ชั่วโมงกับ33ชั่วโมงมาดูครับเบื้องต้นเลยนักเรียนต้องดูหน่วยก่อนหน่วยเป็นอะไรเหมือนกันครับหน่วยเป็นชั่วโมงเหมือนกันและนักเรียนสามารถนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันได้เลยเนื่องจากเขาเป็นหน่วยเดียวกันแล้วนะครับนั้นตอบครูนิดนึงครับระหว่าง34กับ33ใครมากกว่า34มากกว่าก็ต้องได้แบบนี้ครับดังนั้นนักเรียนก็เลยตอบว่าอะไรครับ34ชั่วโมงเนี่ยมากกว่า33ชั่วโมงนั่นเองโอ้โห ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับโอเคเนาะ ไม่ยากงั้นครูเล่นขอต่อข้อล่างข้อที่2นิดนึงครับมาดูข้อที่2ครับเขาบอกว่า27ชั่วโมงกับ59ชั่วโมงเอ๊ะข้อนี้ครูณเด่นไม่บอกให้นักเรียนลองตอบครูณเด่นสิครับว่าใครมากกว่าหรือใครน้อยกว่านั่นเองดังนั้นจะได้ว่าอะไรดูหน่วยก่อนเลยนะใครอยากตอบครับยกมือนี่นักเรียนข้างหลังอยากตอบเนาะดังนั้นลองมาดูครับตอบว่า27ชั่วโมงไปไหนกว่าน้อยกว่าเก่งมากๆเลยครับถูกต้องนะเพราะอะไรหน่วยข้อนี้หน่วยเป็นชั่วโมงเหมือนกันแล้ว ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบตัวเลขครับเนื่องจาก27เนี่ยมันน้อยกว่า59ดังนั้นนักเรียนก็เลยสรุปว่า27ชั่วโมงน้อยกว่า59ชั่วโมงนั่นเองครับซึ่งก็จะได้แบบนี้ออกมาจ้า โอเคเนาะทันไหมเอ่ยใครทันยกมือขึ้นสูงๆครับโอ้โห น่ารักมากโอเคนะครับดังนั้นวันนี้ครูเน่นมาสอนในหัวข้อที่เป็นการเปรียบเทียบเวลาเป็นชั่วโมงกับเป็นนาทีแต่เอาแบบหน่วยเดียวกันก่อนโอเคนะครับถ้าเป็นนาทีก็เปรียบเทียบกับนาทีถ้าเป็นชั่วโมงก็เปรียบเทียบกับชั่วโมงถ้านอกเหนือจากนี้เดี๋ยวค่อยมาสอนโอเคเนาะดังนั้นเมื่อนักเรียนได้แล้วนะครับไม่ได้ยากเมื่อหน่วยเหมือนกันแล้วนักเรียนก็เปรียบเทียบตัวเลขเลยว่าใครมากกว่าและใครน้อยกว่ากันแค่นั้นครับดังนั้นมาดูครับขอกิจกรรมข้างล่างนิดนึงถ้านักเรียนสังเกต ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนครับแล้วมันมีอยู่2ข้อข้อที่1ให้นักเรียนทำแล้วเพื่อนเป็นคนตรวจข้อที่2สลับกันครับให้เพื่อนทำบ้างแล้วนักเรียนเป็นคนตรวจนั่นเองครับมาดู2ข้อนะครับข้อที่1เขาบอกว่าขออ่านคำสั่งก่อนเขาบอกว่าอะไรครับ ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบกิจกรรมต่อไปนี้กิจกรรมใดใช้ระยะเวลามากกว่ากันเขาถามว่ากิจกรรมใดใช้ระยะเวลามากกว่ากันดังนั้นขออ่านข้อที่1ก่อนเลยครับ เขาบอกว่าอะไร พงออกกำลังกาย1ชั่วโมง กับ พงทำงาน3ชั่วโมงหน่วยเดียวกันไหมครับหน่วยเดียวกันเป็นชั่วโมงเหมือนกันดังนั้นเรียนเปรียบเทียบได้เลย1น้อยกว่า3ดังนั้นเขาถามว่ากิจกรรมใดใช้ระยะเวลามากกว่ากันดังนั้นข้อที่1ต้องตอบว่าทำงานเก่งมากๆเพราะว่าอะไรออกกำลังกายแค่1ชั่วโมงทำงาน3ชั่วโมง3มากกว่า1โอเคนะดังนั้นคุณขอเขียนแบบนี้นะครับว่า3เนี่ยมากกว่า1หรือนักเรียนก็เขียนว่า1น้อยกว่า3ก็ได้คำตอบเหมือนกันดังนั้นเขาถามว่ากิจกรรมใดใช้ระยะเวลามากกว่ากันตอบว่าทำงานนั่นเองครับข้อนี้ตอบทำงาน ได้มาแล้วครับไปต่อข้อสุดท้ายเมื่อกี้นักเรียนทำถูกไหมเอ่ยถูกเนาะโอเคนะครับถ้าถูกแล้วให้สลับกับเพื่อนอีกคนนึงให้เพื่อนอีกคนนึงมาทำบ้างนะครับไปต่อข้อที่2ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่า นัดทำการบ้าน45นาที กับนัดรับประทานอาหารกี่นาทีครับ30นาทีนักเรียนต้องตอบครูนักเรียนได้แล้วนะครับว่าข้อนี้หน่วยเดียวกันหรือเปล่านะหน่วยเดียวกันก็คือเป็นนาทีเหมือนกันครับซึ่งนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบเจ้าตัวเลขได้เลย ฝั่งนี้เป็นนัดทำการบ้าน45นาทีนะครับนัดรับประทานอาหาร30นาทีใครมากกว่า45มากกว่า30นั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อ45มากกว่านักเรียนก็เลยตอบว่ากิจกรรมอะไรครับทำการบ้านนั่นเองเพราะ45นาทีคือทำการบ้านดังนั้นข้อนี้เขียนตอบให้เรียบร้อยครับว่า นัดทำการบ้านมากกว่ารับประทานอาหารกลางวันนั่นเอง ซึ่งนักเรียนตอบสั้นๆก็ได้ว่าเขาถามว่ากิจกรรมใดใช้ระยะเวลามากกว่ากันก็คือตอบว่าอะไรครับทำการบ้านนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เขียนตอบครับว่าทำการบ้านนั่นเอง เขียนตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะ ดังนั้นวันนี้ครูเน่นก็สอนเนื้อหาไปเยอะพอสมควรขอทบทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าถ้านักเรียนยังจำกันได้นะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบเวลาเป็นระยะเวลานะเป็นชั่วโมงกับเป็นนาทีนักเรียนต้องทำยังไงนะครับ ต้องดูหน่วยก่อนเลยครับถ้าหน่วยเดียวกันนักเรียนสามารถนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันได้เลยเช่น45มากกว่า30แบบนี้เป็นต้นหรือว่าหน่วยชั่วโมงกับชั่วโมงก็สามารถเปรียบเทียบตัวเลขกันได้เลยและอย่าลืมตอบคำถามให้ถูกต้องแต่ครูเรียนฝากไว้นิดหนึ่งว่าถ้าคนละหน่วยเช่นชั่วโมงกับนาทีแบบนี้นักเรียนต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนจะทำเป็นชั่วโมงก็เป็นชั่วโมงหรือทำเป็นนาทีก็ได้แต่ง่ายสุดคือทำเป็นนาทีนั่นเองครับดังนั้นวันนี้ครูณเด่นสอนเนื้อหาไปจบแล้วนะครับดังนั้นถ้านักเรียนอยากทำโจทย์เพิ่มเติมหรือว่าไปดูเนื้อหาล่วงหน้ามาก็ได้ให้นักเรียนใช้ควบคู่ไปกับหนังสือแบบฝึกหัดหรือว่าหนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป .2 เล่ม 1 นั่นเองครับโอเคนะงั้นเดี๋ยวครูเน่นขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education